เสียงล่ำลือของหมู่บ้านลึกลับที่อยู่กลางดงป่าพงไพรที่พรานส่วนใหญ่เรียกกันติดปากว่าหมู่บ้านแม่หม้ายแต่ก็มีพรานน้อยคนนักที่จะดั้นด้นเข้าไปพบเจอกับหมู่บ้านแห่งนั้นได้ด้วยความที่ผืนป่ามีความลึกลับซับซ้อนพร้อมกับอาถรรพ์ที่น่ากลัวที่มาคู่กับชื่อของหมู่บ้านแม่หม้ายด้วยเสียงล่ำลือที่ว่ากันว่าคนที่เข้าไปพบเจอกับหมู่บ้านแม่หม้ายนั้นจะมีโอกาสน้อยมากนักที่จะรอดกลับมาก็ด้วยว่ามีสัตว์ร้ายอาศัยหากินอยู่ในป่าบริเวณนั้นด้วยซึ่งก็คือเสือลายพาดกรนั่นเองเสียงล่ำลือที่เล่าขานต่อๆกันมาที่ต้องกลายไปเป็นหมู่บ้านแม่หม้ายก็เพราะว่าผู้ชายในหมู่บ้านนั้นถูกเสือฆ่าตายไปจนหมดนอกจากนั้นก็ไม่มีใครรู้ความเป็นไปเป็นมามากนักคนที่รอดตายกลับมาก็บอกเล่าเพียงแค่ได้เข้าไปพบเจอกับหมู่บ้านแห่งนั้นรูปร่างหน้าตาการแต่งตัวและการใช้ชีวิตก็เหมือนคนทั่วๆไปแต่ส่วนใหญ่ไม่มีใครได้เข้าไปในหมู่บ้านเพราะถูกเสือไล่หนีกลับมาซะก่อนพรานส่วนใหญ่ที่เอาชีวิตไปทิ้งก็ล้วนแต่เป็นพรานที่มีวิชาอาคมความชำนาญในการล่าสัตว์ไม่แพ้กันทั้งนั้นแต่กลับเอาชีวิตไม่รอดก็เลยเข้าใจกันว่าเสือนั่นมันคงไม่ใช่เสือธรรมดาเป็นแน่หากแต่ว่ามันต้องเป็นเสือที่เกิดจากวิชาอาคมหรือไม่ก็เสือสมิงและต้องมีความเกี่ยวข้องอะไรกันกับหมู่บ้านแห่งนั้นเป็นแน่แท้ไม่เช่นนั้นมันก็คงต้องเข้าไปลากเอาชาวบ้านไปกินจนหมดคงจะไม่เหลือเอาไว้แต่ผู้หญิงพรานหลายคนก็มีความคิดแบบนั้นแต่ก็ไม่ค่อยมีใครกล้าที่จะเสี่ยงเข้าไปพิสูจน์ความจริงคงมีแต่พรานที่ชื่นชอบความท้าทายและดื้อรั้นเท่านั้นพรานหนุ่มสองคนที่หากินโดยการล่าสัตว์อยู่ในผืนป่าแห่งนั้นเคยได้ยินได้ฟังกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆเมื่อเติบใหญ่จนเป็นพรานที่มีวิชาอาคมและฝีมือแก่กล้าก็คิดว่าสักวันหนึ่งคงได้ไปเหยียบผืนแผ่นดินของหมู่บ้านนั้นสักครั้งหนึ่งในชีวิตจะได้ไปรู้ไปเห็นด้วยตาของตนเองว่าเป็นหมู่บ้านที่มีแต่ผู้หญิงอาศัยอยู่จริงหรือไม่ส่วนเรื่องเสือหรือว่าเสือสมิงที่ว่าได้ยินมานั้นทั้งสองคนเคยเข้าป่านั่งห้างกับพ่อของตนเองและล่าเสือมาแล้วหลายครั้งคิดว่าตนเองนั้นสั่งสมประสบการณ์มามากมายจนถึงเวลาแล้วที่จะต้องเข้าไปหาประสบการณ์ใหม่ๆอย่างที่เคยคิดกันเอาไว้ทิดเฉิดกับทิดเลืองสองเพื่อนซีคู่หูพรานหนุ่มที่เก่งกล้าชำนาญมากกว่าพรานรุ่นเดียวกันก็ได้นัดแนะวันเวลาที่จะเดินทางเข้าไปตามหาหมู่บ้านแม่หม้ายนั้น10 กว่าวันผ่านไปหลังจากที่ได้นัดแนะพูดคุยปรึกษากันมาพอสมควรทั้งสองก็สะพายย่ามสัมภาระและแบกปืนหายเข้าป่าไปตั้งแต่เช้าตรู่ตรงดิ่งเข้าไปยังผืนป่าลึกตามคำบอกเล่าของพรานรุ่นพ่อรุ่นน้าสาวเท้ากันอย่างรีบเร่งด้วยความใจร้อนของพรานหนุ่มทั้งสองจนแทบไม่ได้หาเวลาพักระหว่างทางเมื่อกินข้าวห่อที่ตระเตรียมกันมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รีบเดินทางต่อจนมืดค่ำก็หาที่มัดห่างขึ้นพักอยู่บนต้นไม้เช้าวันต่อมาทิดเฉิดกับทิดเปลืองก็พากันเดินทางต่อไป เป็นแบบนั้นอยู่ถึง3 วันโดยที่ยังไม่มีวี่แววว่าจะพบเจอกับหมู่บ้านแม่ไม้แห่งนั้นระหว่างทางก็ได้พบเจอกับสัตว์ร้ายและสัตว์ป่านานาชนิดทั้งสองก็สามารถที่จะหลีกเลี่ยงแล้วเอาตัวรอดได้โดยเฉพาะกับเสือลายพาดกรก็ประจันหน้ากันมาหลายครั้งและมันก็ถูกทิดเชิดกับทิดเลืองไล่ยิงกระเจิงหนีแทบเอาชีวิตไม่รอดยิ่งทำให้ทั้งสองยิ่งมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้นไม่ได้เกรงกลัวว่าจะไปพบเจอกับเสือสมิงหรือว่าเสืออาคมใดๆทั้งสิ้น ด้วยวิชาอาคมของทิดแก้วและทิดเลืองนั้นต่างก็ได้รับการสืบทอดมาจากพ่อของตนเองทั้งคู่ซึ่งเป็นพรานที่เหลืองวิชามากที่สุดในหมู่บ้านล่วงเข้าวันที่สี่ที่ทั้งคู่ไม่รู้ว่าเข้าป่ามาลึกมากแค่ไหนแล้วระหว่างที่พักอยู่บนนั่งห้างของค่ำคืนนั้นช่วงประมาณ 3-4 ทุ่มก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือดังแว่วมากับสายลมซึ่งจากน้ำเสียงที่ฟังนั้นเข้าใจว่ามีผู้หญิงมากกว่า 3-4 คนทั้งสองเข้าใจเองว่านี่คงจะใกล้หมู่บ้านแม่ไม้เข้าไปเต็มทีแล้วเสียงร้องที่ลอยมากับสายลมนั่นคงจะร้องขอความช่วยเหลือจากคนที่ผ่านไปผ่านมาอยู่แบบนั้นมาเนิ่นนานหลายปีแต่ก็ไม่สามารถที่จะพากันหนีออกจากหมู่บ้านได้ก็คงจะพากันหวาดกลัวเสือสมิงหรือไม่ก็เสืออาคมที่ได้ยินมาทั้งทิดเชิดและทิดเลืองได้ยินมาว่ามันหากินอยู่ในป่ารอบๆหมู่บ้านแม่ไม้แห่งนี้นี่เองหลังสิ้นเสียงของผู้หญิงไปราวๆสักชั่วโมงกว่าๆทั้งสองก็ได้ยินเสียงฝีเท้าดังกอกแกกกอกแกก อยู่ไม่ไกลจากต้นไม้ที่นั่งห่างกันมากนักคิดว่าหากเป็นสัตว์ป่าก็จะยิงเพื่อเอาเนื้อหนังของมันไว้เป็นเสบียงอาหารสายตาจับจ้องมองที่มาของเสียงฝีเท้านั่นเมื่อเห็นชัดเจนมือที่ถือปืนจ้องรอเตรียมจะยิงอยู่นั่นก็ต้องชะงักเพราะจู่ๆสายตาของทั้งคู่ก็มองเห็นร่างของผู้หญิงนางหนึ่งเดินผ่านใต้ต้นไม้ที่ทั้งสองนั่งห้างอยู่โดยที่ทั้งคู่นั้นยังคงนั่งนิ่งเงียบไม่ปริปากพูดเพราะยังรู้สึกแปลกใจว่าผู้หญิงนางนี้ไม่กลัวเสือหรือไงไหนว่ามีเสือสมิงหรือไม่ก็เสืออาคมหากินอยู่ในป่ารอบๆหมู่บ้านจนเมื่อหญิงสาวนางนั้นเดินเลยไปไกลทั้งสองถึงได้เริ่มพูดคุยกันแต่ก็ไม่ได้คลายความสงสัยอะไรได้เลยจึงทำได้เพียงแค่รอให้สว่างเท่านั้นถึงจะสามารถเข้าไปพิสูจน์อะไรต่อมีอะไรในหมู่บ้านแม่ไม้แห่งนั้นได้ดีไม่ดีอาจจะได้เมียกลับบ้านไปคนละคู่ก็อาจจะเป็นได้ทั้งสองผลัดเปลี่ยนกันงีบหลับเอาแรงเพราะเดินทางมา4 วันเต็มๆแทบไม่ได้พักแต่ก็ยังไม่ลืมเรื่องของเสือสมิงเพราะไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างระหว่างอยู่ที่นี่ยิ่งเมื่อรู้ว่าอยู่ใกล้หมู่บ้านแม่ไม้มากแค่ไหนก็ยิ่งมีอันตรายเพิ่มมากขึ้นจากที่ได้ยินมาปล่อยให้ทิดเปลืองเงียบหลับเอาแรงล่วงหน้าไปก่อนส่วนทิดเชิดก็บริกรรมคาถาอาคมปัดเป่ารังควานอันตรายไปรอบๆนั่งห้างและต้นไม้ที่ตนมัดห้างอยู่นั้นในใจก็คิดว่าทำไมหญิงสาวที่เดินผ่านไปนั่นกลับไม่ได้รับอันตรายจากเสือเลยแต่ก็ทำได้เพียงแค่สงสัยเท่านั้น ช่วงตี 3ทั้งคู่ก็ได้ผลัดเปลี่ยนกันงีบหลับไปจนสว่างฟ้าสางพอที่จะมองเห็นอะไรต่อมีอะไรได้ก็มองลอดผ่านยอดไม้ออกไปก็เหมือนว่าจะมีหมู่บ้านอยู่ห่างออกไปไม่ไกลมากนักทั้งสองรู้สึกดีใจมากที่ได้มาถึงตามที่หมายที่ต้องการแล้ว แล้วก็รู้ดีว่าอาจจะเจอกับเสือสมิงเข้าเมื่อใดก็ได้ก่อนลงจากนั่งห้างทั้งคู่ก็ได้บริกรรมคาถาอาคมป้องกันภัยอันตรายให้กับตัวเองจนแน่ใจแล้วจึงรีบพากันปีนลงจากนั่งห้างเดินดิ่งตรงไปยังหมู่บ้านแม่หม้ายในตำนานที่เคยได้ยินและใฝ่ฝันอยากจะมาเหยียบผืนแผ่นดินนี้สักครั้งเมื่อเดินเข้าไปถึงในหมู่บ้านซึ่งมีอยู่เพียงแค่ 4-5 หลังคาเรือนเข้าใจว่าหญิงม่ายที่รอดตายหลายชั่วคนคงจะล้มหายตายจากกันไปมากแล้วไม่รู้ว่าจะมีหลงเหลืออยู่สักกี่คนให้ได้เห็นแต่เมื่อทิดเชิดและทิดเลืองเข้าไปก็เห็นมีหญิงสาวอยู่5 คนกลับไม่เห็นว่าจะมีหญิงเฒ่าชราแม้แต่คนเดียวแถมหญิงสาวเหล่านั้นยังทำท่าทางหวาดกลัวกับคนแปลกหน้าที่เข้าไปเยือนพากันหลบซ่อนตัวเข้าไปในกระท่อมของตนเองกันหมดเมื่อมาถึงตอนนี้ทั้งทิดเชิดและทิดเลืองไม่ได้สนใจอะไรอีกแล้วกะว่าจะหาโอกาสสานสัมพันธ์กับหญิงสาวสักคนหนึ่งเผื่อฟุกอาจจะได้เมียกลับไปคนละคู่ก็เป็นได้อย่างที่คิดไว้ทั้งสองช่วยกันตะโกนร้องเรียกหญิงสาวที่หลบเข้าไปอยู่ในกระท่อมของตนเอง แต่ก็ไม่มีหญิงสาวนางใดกล้าโผล่ออกมาแม้แต่คนเดียวได้แต่แอบแอบจ้องจ้องลับๆล่อๆอยู่แบบนั้นเดาไม่ถูกว่าหญิงสาวเหล่านั้นคิดอะไรอยู่ทิดเชิดกับทิดเลืองไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไปสุดท้ายจึงตัดสินใจเดินย้อนกลับมาที่ป่านอกหมู่บ้านเพื่อจะหาล่าสัตว์มากินเป็นอาหารทั้งสองเจอเข้ากับหมูป่าตัวหนึ่งตัวไม่ใหญ่มากนักไม่รู้ว่าชาวบ้านเลี้ยงเอาไว้หรือว่าเป็นหมูป่าจริงๆก็เลยตัดสินใจที่จะยิงหมูป่าเอามาเป็นอาหารเพราะคิดว่าหากฆ่าเสือสมิงหรือไม่ก็เสืออาคมที่ได้ยินมาได้แล้วก็คงจะช่วยให้หญิงสาวเหล่านั้นออกไปจากป่าได้นั่นเองเมื่อกระสุนปืนระเบิดเสียงดังสนั่นหมูป่าชะตาขาดก็ล้มฟุบขาดใจตายจมกองเลือดทั้งสองรีบจัดแจงชำแหละซากหมูป่าแล้วก็ก่อไฟนั่งย่างกินอยู่บริเวณนั้นเองเพราะไม่ไกลจากหมู่บ้านคอยระวังเสือไปด้วยเพราะมันอาจจะได้กินข้าวเลือดเมื่ออิ่มแล้วสมองก็จะแล่นเดี๋ยวค่อยคิดอะไรได้ออกทีหลังเองระหว่างที่กำลังนั่งกินกันอย่างอร็ดอร่อยหญิงสาวทั้ง5 คนที่อยู่ในหมู่บ้านก็พากันเดินออกมาตรงดิ่งเข้ามาหาทิดเลืองกับทิดเชิดที่กำลังนั่งกินเนื้อหมูป่าย่างอยู่อย่างอร็ดอร่อยด้วยความหิวกลิ่นคลาวเลือดมันช่างยั่วยวนคลักคลุ้งไปทั่วผืนป่าโดยที่ทั้งสองยังไม่ทันได้สังเกตว่าหญิงสาวทั้งห้ากำลังตรงดิ่งเข้ามาเมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าทั้งทิดเชิดและทิดเลืองก็หันขวับไปมอง แทนที่จะทำให้ทั้งสองคนนั้นดีใจแต่กลับทำให้ตกใจสุดขีดเพราะสิ่งที่เห็นอยู่เบื้องหน้าแทบไม่ทันได้ตั้งตัวแล้วก็ไม่คาดคิดว่าจะมาพบเจอกับเรื่องแบบนั้นหญิงสาวหน้าตาสะสวยทั้งห้าคนบัดนี้กำลังก้มลงคานสี่เท้าดวงตาได้เปลี่ยนเป็นสีเหลืองอำพันจ้องเขม็งไปยังซากหมูป่าที่เหลืออยู่และพรานหนุ่มทั้งสองพร้อมกับแยกเขี้ยวขาวงงพุ่งกระโจนเข้าใส่ทันทีร่างของหญิงสาวทั้งห้าได้กลับกลายไปเป็นเสือลายผาดกรไปแล้วทิดเฉิดนั้นมือไวคว้าปืนเอาไว้แล้วก็ยิงสวนออกไปจนร่างของเสือสมิงสาวหนึ่งร่างนั้นกระเด็นออกไปไกลแม้ว่ากระสุนจะได้ลงอาคมเอาไว้แต่กลับไม่ได้ลิ้มรสเนื้อหนังของเสือสมิงสาวนั่นแต่อย่างใดส่วนทิดเชิดนั้นเสียท่าถูกเสือสมิงอีกสี่ตัวลุมถึงแม้วิชาอาคมที่มีอยู่เนื้อหนังจะไม่ได้รับบาดเจ็บจากคมเขี้ยวแต่ก็ฟกช้ำดำเขียวไปทั้งล่างทิดเชิดตั้งหลักได้ก็คว้าปืนของตัวเองวิ่งหนีสุดชีวิตพร้อมกับหันหลังยิงสกัดนางเสือสมิงสาวที่ไล่ตามไปด้วยปล่อยให้ทิดเลืองเผชิญชะตากรรมอยู่คนเดียวไม่รู้ว่าจะเป็นหรือตายเสือสมิงสาวทั้งห้าเมื่อเห็นว่าเหยื่อพอให้กินแล้วก็ไม่ได้ไล่ตามทิดเชิดไปแต่อย่างใดทิดเลืองบาดเจ็บฟกช้ำดำเขียวไปทั้งล่างถูกลุมถึงกัดกระชากขย่ำจนกระดูกกระเดี่ยวแหลกเหลวสุดท้ายแล้วแม้ว่าจะหนังเหนียวแต่ก็ไม่สามารถทนพิษความเจ็บปวดไปได้เลือดสดๆทะลักออกจากปากและจมูกขาดใจตายขาคมเขี้ยวของนางเสือสมิงทั้งห้าเมื่อสิ้นลมหายใจอาคมก็สิ้นไปด้วยเนื้อหนังที่เหนียวก็ไม่เหนียวอีกต่อไปกลายเป็นอาหารอันโอชะให้กับเสือสมิงสาวทั้งห้าจนเหลือแต่โครงกระดูกไม่ต่างอะไรกันกับพรานที่มีวิชาอาคมแก่กล้าที่เคยเอาชีวิตมาทิ้งที่แท้แล้วเสือสมิงหรือเสืออาคมที่ได้ยินมาก็คือหญิงสาวที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแม่ไม้นั่นเองทิดเชิดได้มีโอกาสรอดชีวิตกลับมาเล่าให้กับคนอื่นๆได้ฟังแต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าเกิดจากอาคมอะไรแน่หญิงสาวเหล่านั้นถึงได้กลายไปเป็นเสือสมิงและผู้ชายที่อยู่ในหมู่บ้านที่หายไปจนหมดก็น่าจะถูกเสือสมิงสาวเหล่านี้กินไปจนหมดนั่นเองไม่รู้ว่ารูปร่างหน้าตาความสวยความสาวที่เห็นทั้งห้าคนนั้นจะมีอายุอานามปาเข้าไปกี่สิบปีแล้วหรือไม่ก็อาจจะล้มหายตายจากจนกำเนิดรุ่นใหม่ๆต่อๆมาเรื่องนี้ก็ไม่มีใครสามารถที่จะยืนยันหรือว่าพิสูจน์ได้ผลจากการที่ได้ยินได้ฟังมาแล้วก็ไม่มีใครที่จะกล้าไปเหยียบย่ำเข้าไปใกล้กับหมู่บ้านแม่ไม้แห่งนั้นอีกเลยส่วนทิดเชิดนั้นคงเข็ดไปจนตายเรื่องของหมู่บ้านแม่ไม้กลางป่าเขาดงลึกจึงกลายเป็นเรื่องเล่าขานต่อๆกันมาเท่านั้นจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานส่วนคนรุ่นหลังๆจะมีใครเชื่อหรือไม่นั้นก็แล้วแต่ความเชื่อของใครของมันนั่นแหละ